สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์สุขสุขสันต์สดใสนะคะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีกับทุกคน ไม่ว่าทุกคนที่อยู่เมืองไทยหรืออยู่ในต่างแดน เพราะว่าอะไร เพราะว่า คนไทยบางกลุ่มที่อยู่บ้านเราห่างไกลจากการสื่อสารของรัฐ แล้วก็ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ว่า คนไทยที่อยู่ในต่างแดนสามารถติดต่อบอกกล่าวกับคนไทยหลายๆกลุ่มกับญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะคะว่าตอนนี้เงินสิทธิการเยียวยาคุณได้รับการเยียวยาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่คุณได้ลงทะเบียนไว้นะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่ว่า แจ้งข่าวสารให้ทางคนไทยที่อยู่ต่างประเทศรู้คนไทยต่างประเทศก็แจ้งข่าวสารพี่น้องเมืองไทยอีกรอบหนึ่งค่ะมันก็จะเป็นการช่วยกระจายข่าวกันอีกทางหนึ่งเนาะจะได้ช่วยพี่เหลือพี่น้องคนที่กำลังลำบากอยู่ตอนนี้ในเมืองไทยเรา ก็อยากจะแจ้งนะคะว่าอย่างที่ทราบคือ กลุ่มแรก ได้รับไปแล้วคือคนพิการกับผู้สูงอายุ ซึ่งในวันนี้พี่จะไม่บอกถึงการลงทะเบียนหรือว่าการใช้แอปอะไรต่ออะไรกระเป๋าตรงกระเป๋าตังหรือว่าอะไรนะเพราะว่า จะมีหลายๆคนก็ทำไปแล้ว บอกไปแล้วคือก็หลายคนก็จะรู้กันแล้วแต่ว่า จะบอกให้ฟังว่าวันนี้ ข่าวดีคือหนึ่งกลุ่มที่สองวันนี้ได้รับเงินวันแรก แล้วค่ะ คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว และ ได้รับสิทธิ์วันนี้นะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์วันนี้เข้าไปเช็คด่วนเลยค่ะว่าคุณได้สิทธิ์ไหม ถ้าคุณยังไม่ได้ คุณก็ยังมีโอกาสเข้าไปดูในข้อมูลว่า ไปแก้ไขว่าในข้อมูลคุณไม่ผ่านเพราะอะไรเขาก็จะมีให้คุณดูคุณก็รีบแก้เลยค่ะเพราะยังมีสิทธิ์ถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ แล้วผู้ที่ยังสิทธิ์ลงทะเบียนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน คนที่อยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่มีสิทธิ์ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน ไม่มีแอปเป๋าตังพวกนี้เข้าไปลงทะเบียนได้แล้วนะคะถึงว่าเปิดมาตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกรา ไปยัน สิบสอง กุมภานะคะ คุณยังมีสิทธิ์เข้าไปเช็คสิทธิ์เดี๋ยวนี้เลย รวมทั้งกลุ่มที่สามด้วย คือกลุ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่ง และกลุ่มที่ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน อันนี้ก็วันนี้เช็คสิทธิ์ได้เลยค่ะนะ เข้าไปเช็คได้เลย วันนี้นะคะ ห้า กุมภาพันธ์ แต่กลุ่มที่สามจะได้สิทธิ์ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คือได้ใช้สิทธิ์ เมื่อวันนี้คุณเช็คสิทธิ์แล้ว เขาจะบอกว่าโอเคคุณได้สิทธิ์แล้วนะคะ แต่คุณจะมีสิทธิ์ใช้คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ครั้งแรก เขาจะเข้าให้ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน บาท สำหรับผู้ที่ถือบัตร สิทธิ์คนละครึ่งและสิทธิ์เที่ยวด้วยกันนะคะ อันนี้เขาจะเข้าวันแรก สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน บาท และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ อีก หนึ่งพัน บาท แล้วทีนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม คือรวมแล้วก็ หก อาทิตย์นะ ก็จะครบ เจ็ดพัน บาท โอเคนะคะ อันนี้เข้าใจนะ และ กลุ่มของวันนี้ก็คือกลุ่มที่สอง อันนี้เขาจะเข้าให้ วันที่ต้นไปนี่ก็คือ เจ็ด เอ่อ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาท อันนี้แล้วแต่ บัตรที่ เอ่อ แต่ละคนมีรายได้เงินเดือนเข้าเดือนละเท่าไหร่ บางคนก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บางคนก็ เจ็ดร้อย อันนี้รัฐก็จะช่วยให้เข้ามา หกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ถึง เจ็ดร้อย นะคะ อันนี้ก็ คือถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยหลายๆคนเนาะ เพราะว่า เราก็แจ้งข่าวสารกันไปให้รับรู้นะ เพราะว่าเออ บางทีมันก็เป็นประโยชน์ในการสื่อสารกันสำหรับคนไทยในต่างแดนก็เป็นได้ เราก็ ใช้โทรไปทางบ้านเมืองไทยได้ เพราะว่าหลายกลุ่มเขาก็อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี การสื่อสารของรัฐเข้าถึง อยู่ท้องไร่ท้องนาอย่างนี้ แต่ว่าเขามีสิทธิ์ และผู้ที่ยังกลุ่มที่สามที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ผู้ไม่มีแอปเป๋าตัง ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ไม่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน อันนี้รีบลงทะเบียนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังเปิดรับอยู่เนาะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภา นะ อันนี้ก็ ยังมีสิทธิ์กันอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ ก็เลยมาแจ้งข่าวกันนะ วันนี้วันศุกร์แต่เช้าเลย เมืองไทยป่านนี้ก็ไปใช้สิทธิ์กันเยอะแล้วล่ะค่ะ คิดว่านะ เฉพาะกลุ่มที่อยู่ในเมือง กลุ่มที่มีการสื่อสารของรัฐ และกลุ่มที่มีสิทธิ์เนาะ แล้วถ้าบ้านไหนกลุ่มไหนญาติพี่น้องยังไม่มีสิทธิ์ ยังไม่ได้ลงทะเบียน คุณรีบโทรแจ้งเขาไปเลยนะคะว่า รีบไปลงทะเบียนไปใช้สิทธิ์ เพราะว่า ถ้า เราไม่รู้ให้เราไป ให้คนที่เขามีอินเทอร์เน็ต ลอง ซื้อมาที่โปรโมชั่นถูกๆ สองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย ต่อเดือนนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ให้ลูกหลาน ถ้าเราทำไม่เป็นให้ลูกหลาน ทำให้ค่ะ แต่ว่าเงินของผู้สูงอายุกับคนพิการอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ อันนี้จะเข้าอัตโนมัติ แล้วคนที่มีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียน พวกนี้เขามีเข้าให้อัตโนมัติ แต่ผู้ที่ยังไม่มีหรือยังไม่ได้ลงทะเบียน ให้เข้าไปลงได้ตั้งแต่ วันนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิบเก้า มกรามาแล้ว เปิดรับลงทะเบียนไปยันถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ แล้ววันนี้เช็คสิทธิ์ด่วนเลยค่ะ พวกกลุ่มที่สาม ว่ามีสิทธิ์ไหม เพราะเขาจะขึ้นทันทีวันนี้ว่าคุณมีสิทธิ์ คนไหนไม่มีสิทธิ์ก็จะได้แก้ไขสิทธิ์ได้ถูกต้อง นะคะ เข้าไปแก้ไขให้ถูกต้อง คุณยังมีเวลาอยู่ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะ พวกกลุ่มที่สาม อย่านอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ เพราะว่า สิทธิ์ของความเป็นคนไทย พวกเราเดือดร้อนเราก็สมควรจะได้ในช่วงโควิด เพราะว่าหลายๆคนก็ตกงาน ต้องกลับบ้านกลับบ้านต่างจังหวัดไปอยู่กับลูกกับหลานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในเมืองกรุง ในโรงงานรายวัน เพราะอย่างน้อยอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านเราก็ยังมีบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่แต่ว่ามันก็จะน้อยลง ผักหญ้าอาหารเราก็ยังหาหาเองได้ หาปลูกได้มันก็จะถูกลดค่าครองชีพในเมืองกรุงเนาะ นี่แหละค่ะ ถ้าพวกก็ ดีใจด้วยกับคนไทยหลายๆคนเนาะที่ได้สิทธิ์ อันนี้ที่มีเงินเยียวยาช่วยเหลือ เพราะว่านี่ก็เคย ไปติดโควิดอยู่เมืองไทยเหมือนกันสองเดือนก็รู้ละค่ะว่าความยากลำบากมันเป็นยังไงเวลาไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ อาหารการกินก็หาซื้อยากยิ่งกว่าแพงเนาะแต่ว่าเมื่อรัฐมีเงินสิ่งนี้มาช่วยมันก็ยังช่วยให้เราบรรเทา ความเดือดร้อนลงได้เยอะอยู่นะคะถึงว่าจำนวนเงินจะไม่เยอะแยะ แต่ก็ยังดีที่ยังมีให้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหกร้อยอาทิตย์ละพันเราก็ยังมีทุนเงินเราไปได้ตั้งเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเราก็ไม่ต้องใช้เงินเติมลงไปแล้วทีนี้เพราะว่ารัฐโอนมาให้เราก็ใช้เงินของรัฐไปเลยไม่ต้องใส่เงินลงไป เหมือนทุกครั้งที่เคยใช้มาที่ว่าคนละครึ่ง เราก็ต้องใส่เงินลงไปแต่อันนี้เราไม่ต้องใส่เลยค่ะเที่ยวนี้เงินภายในสองเดือนนะ คือเราไม่ต้องใส่เงินช่วยในสิทธิ์คนละครึ่ง เราไปใช้เงินของรัฐเต็มที่เลยค่ะ เขาใส่ให้เราพันหนึ่งเราก็ใช้ไปเลยค่ะอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันเนาะ นี่แหละค่ะมันก็ยังดีขึ้นมา ก็เห็นใจหลายๆคนที่ว่าบางครั้งใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ก็บางคนก็ไม่มีเงินจะไปใช้สิทธิ์ต้องไปยืมข้างบ้านมาเพื่อเอาไปใส่ใช้สิทธิ์อันนี้แล้วก็ต้องหาไปคืนเขา มันก็เป็นความยากลำบากของคนจนหลายๆคนที่ คนมีเงินบางทีเขาไม่ได้รับรู้ในส่วนนี้แต่ว่าคนจนๆเท่านั้นที่กำลังลำบากก็จะรู้ในส่วนนี้เนาะ นั่นแหละค่ะแต่ถึงจะเป็นจำนวนเงินน้อยนิดเราก็ยังดีใจว่ามันยังมีมาให้ลูกให้หลานเราได้กินประทังชีวิตกันไปวันๆหนึ่งก็ยังดี จนกว่าไอ้โรคนี้มันจะหายไม่รู้เมื่อไหร่ก็เหมือนกันเนาะ ก็ มาแจ้งข่าวเพื่อว่าพี่น้องทางนี้ก็จะได้โทรไปบอกพี่น้องทางนู้นว่าในส่วนนี้สำหรับสำหรับเอ่อเงิน ไม่สามารถเป็นกดเป็นเงินสดได้เนาะเพราะว่าเอ่อเงินสดของ บัตรผู้สูงอายุที่ได้ทุกเดือนอันนั้นเรากดออกได้ บัตรสวัสดิการของรัฐ ที่มีหกร้อยต่อเดือนอันนั้น ก็จะใช้เป็นซื้อของไปอันนั้นไม่แน่ใจว่ากดได้ไหมคิดว่าได้นะ แต่ว่าผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งคือเงินที่เราใส่ไปครึ่งหนึ่งเราก็ไม่ต้องใส่แล้วไปใช้สิทธิ์ของรัฐได้เลยพันหนึ่ง ส่วนบัตรผู้สูงอายุก็เหมือนเดิมคือถ้าเป็นเงินเดือนของเราต่างหากก็คือ ต่างหากแต่เราก็ใช้เงินของรัฐไปเงินเดือนของเราก็เก็บไว้ ก็จะช่วยสะสมเงินเราไว้ในยามที่รัฐเงินรัฐช่วยเหลือหมดเราก็ยังได้ส่วนนั้นมาไว้ กินครั้งต่อๆไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราก็ได้ไม่มากก็น้อยล่ะค่ะก็ยังดีเพราะว่า ในต่างแดนในเยอรมันอย่างประเทศอื่นเขาก็อังกฤษก็ยังมีช่วยประชาชนเขาบ้านหลังละเท่าไหร่แต่ละคนเท่าไหร่ แต่ในเยอรมันนี่เขาไม่ได้มามีช่วยอย่างเราตกงานก็คือตกงานไม่มีงานก็คืออยู่บ้าน มันหลวงไม่ได้มาช่วยมาให้มากินไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาจะช่วยพวกร้านค้าที่เคยเสียภาษีมานานหลายปีแล้วอันนั้นเขาก็จะมีช่วยกัน บ้าง นิดๆหน่อยๆพวกที่เสียค่าเช่าร้านอะไรเงี้ย แต่อย่างพวกเราเรานี่เขาไม่ได้มาจ่ายให้นะคะ เพราะว่าคุณตกงานก็เรื่องของคุณ ถึงคุณจะเสียภาษีการทำงานเวลาเราทำงานเราเสียภาษีเขาก็ไม่ได้มาช่วยเรานะในตรงนี้เราเสียภาษีทุกเดือนภาษีรายได้ เมืองไทยนี่โชคดีที่สุดแล้วค่ะ ก็มีข่าวแจ้งเพิ่มอีกนิดนึงเรื่อง บัตรผู้สูงอายุ ใครที่อายุห้าสิบเก้า ย่างคือห้าสิบเก้า ทำ บัตรผู้สูงอายุไว้ ก็จะดีค่ะเพราะว่า เราไม่รู้อนาคตเราจะอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนทุกคนต่างก็หวังว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยบ้านปลายชีวิตทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ทำไว้ก็ได้ค่ะอ่าพอห้าสิบเก้าย่างก็เริ่มไปลงทะเบียนทำแถวบ้านเรานั่นแหละค่ะพอหกสิบเขาก็จะได้ทำให้อัตโนมัติ เพราะเรากลับเมืองไทยเราก็ ใช้เงินเสียภาษีเมืองไทยอีกครั้งเหมือนกัน ตั้งแต่เกิดมาเราเกิดเมืองไทยเราก็เสียภาษีมาตั้งแต่เกิดแล้วยันอายุเยอะเรากลับไปอยู่บ้านเราทุกครั้งเรากลับไปเที่ยวเราก็ไปเสียภาษีให้บ้านเราทุกครั้งนะคะในการกินการเที่ยวทุกครั้งเราต้องเสียภาษีตลอด ภาษีการซื้อของเราไปแล้ว ในเมื่อเราอายุเยอะแล้วเราก็จะได้ส่วนนั้นกลับมาบ้างก็คงไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็หลายๆคนที่อยู่บ้านเราบางคนคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่รู้เรื่อง อ่าเราอยู่เมืองนอกเมืองนาเราก็โทรไปบอกได้ว่าเออ ลูกหลานเอ้ยพายายไปทำหน่อยไปแจ้งหน่อยไม่ว่าเราจะอายุเกินมาแล้วเราก็ไปแจ้งให้อำเภอได้รู้ว่าเราอายุเท่านี้แล้วเรายังไม่ได้ทำบัตรผู้สูงอายุ หรือว่าลูกหลานเราตกงานมายังไม่ได้ทำบัตร สวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนให้รีบไปทำไว้เลยค่ะ มันมีประโยชน์เพราะว่าอันนั้นจะได้ทุกเดือน สองอย่างนี้จะได้ทุกเดือน แล้วก็ มันก็ยังพอไว้เป็นประทังมั่งว่ายายได้หลานได้ก็ยังไปซื้อข้าวมาไว้กินคนหนึ่งซื้อข้าวคนหนึ่งซื้อผงซักฟอกเข้าบ้านเนาะ นั่นแหละค่ะ การที่ เราช่วยกัน บอกข่าวสารไปอย่างนี้มันก็ยังช่วยกระจายข่าวกันไปคนไทยในเมืองไทย ก็จะได้รับรู้กันมากขึ้น เพราะว่าลูกหลานอยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้มีเงินส่งมากมายไม่ได้มีให้เยอะแยะแล้วยิ่งในต่างประเทศช่วงนี้ โควิดระบาดทุกๆประเทศมันก็เลย ปิดประเทศแล้วไม่มีงานทำรายได้ไม่มีมาก็ไม่มีเงินส่งทางบ้าน ผู้แก่ผู้เฒ่าก็รอแต่ว่า ดีว่าทางบ้านเรายังมีให้ทำบัตรผู้สูงอายุ ซึ่งสมัยก่อนไม่มีนะคะ ลูกหลานต้องเลี้ยงเอง แต่สมัยนี้คิดว่าดีมากเลยที่ว่ารัฐได้มีสิ่งนี้ได้ช่วยเหลือ ถึงจะนิดหน่อยก็ยังดีได้ช่วยเหลือ เอ่อ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลานทางบ้านได้มีอยู่มีกินกันเนาะ ก็ยังช่วยให้ทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลกันมาก เพราะทางนี้ก็ซีเรียสเครียดกันเป็นแถวๆแล้วล่ะค่ะ มัน ปิดมาสามเดือนสี่เดือนโดนกันมาเป็น สองครั้งสามครั้งแล้ว ละลอกสองละลอกสามแล้วค่ะ มันจะละลอกสามแล้ว ละลอกหนึ่งผ่านไปก็ย่ำแย่ละลอกสองผ่านมาก็ยิ่งแย่ย่ำ แล้วลอกรอบสามก็ไม่ต้องแล้วค่ะ กลับบ้านเมืองไทยกันดีกว่ามั้ง นะคะ นี่แหละค่ะ อ่า มาแจ้งข่าววันศุกร์นี่แหละค่ะ วันศุกร์ก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามา โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะ ไม่ว่าคนไทยทั้งในประเทศ หรือว่าคนไทยในต่างประเทศ ที่มีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทย ก็สามารถได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าเขาจะบอกคุณเลยว่าคุณจะได้เริ่มสิทธิ์วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะ โอเคค่ะ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย